ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ใครมีบัตรคนจนเตรียมกดเงินสดกลางเดือนนี้เข้าแน่นอนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีบัตรคนจนนะครับวันนี้สตางค์มีข่าวล่าสุดที่อัปเดตและชัวร์แล้ว2รายการมีทั้งสิ่งที่กดเป็นเงินสดได้และสิ่งที่ต้องรูดซื้อจะเป็นเงินอะไรและกี่บาทบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับใครที่ชอบดูข่าวการแจกเงินหรือว่าอยากติดตามข่าวนะครับกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ได้และที่สำคัญครับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia ช่องนี้จะนำข่าวการแจกเงินของรัฐบาลที่ถูกกฎหมายมาให้คุณในทุกๆวันเพราะฉะนั้นกดติดตามช่องนี้ยิ่งดูยิ่งได้เงินและสตางค์นะครับมีบริการการแจ้งเตือนข่าวฟรีให้กับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารการลงทะเบียนรับเงินหรือการแจกเงินต่างๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกดปุ๊บคุณจะรู้ทันทีเพราะจะแจ้งข่าวให้กับคุณผู้ชมโดยตรงเป็นคนกลุ่มแรกในประเทศไทยนะครับกับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันที่15ตุลาคมนะครับหรือ16ตุลาคม2วันนี้ มีการอนุมัติแล้วนะครับว่าจะให้เงิน500บาทเพิ่มนะครับ3เดือนนะครับสำหรับเดือนตุลาคมนี้ให้วันที่15หรือ16นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีบัตรคนจนเตรียมไปรูดเงินซื้อของได้นะครับวันที่15หรือ16ตุลาคมนี้เงิน500เข้าแน่นอนแต่เงินสดนะครับที่เป็นประเด็นอยู่นะคลิปวิดีโอนี้มันคือเงินอะไรบอกไว้นะครับคุณผู้ชมครับเงินสดตรงนี้เนี่ยจะได้ไม่ทุกคนนะครับแต่จะได้เฉพาะคนที่ทำตามสตางค์ดังนี้ครับก็คือเงินที่เขาเนี่ยจะจ่ายให้ค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้าให้กับคุณจะเข้ากลางเดือนวันที่18ตุลาคมนี้นะครับบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนสำหรับใครนะครับที่มีน้ำประปาที่บ้านมีอยู่แล้วล่ะแต่ใช้ไม่เกิน100บาทนะครับให้คุณลงทะเบียนแล้วจ่ายเงินไปก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยเงินจะเข้าทุกวันที่18นะครับอันนี้เกิดเป็นกดเป็นเงินสดได้ลิมิตคือ100บาทเท่านั้นห้ามเกินนี้นะครับต่อมาเป็นค่าไฟฟ้าฟรี230บาทตรงนี้ก็จะได้มาเป็นเงินสดเหมือนกันกติกาก็คือว่าคุณผู้ชมต้องห้ามใช้ไฟเกิน230บาทนะครับเมื่อบิลมาจ่ายไปก่อนนะครับแล้วก็ กลางเดือนตุลาคมนะครับเขาก็จะโอนเงินให้ถ้าเดือนนี้ไม่ทันก็กลางเดือนพฤศจิกายนกลางเดือนหน้าทุกกลางเดือนก็จะได้รับเงินแบบนี้นะครับหากว่าใครใช้ตามนี้ใช้น้ำไม่เกิน100ใช้ไฟไม่เกิน230ถ้าได้ประมาณเพดานเนี่ยจะได้มากสุดนะครับกดเป็นเงินสดได้นะ330บาทเข้าวันที่18ตุลาคมนี้ก็สามารถไปกดมาได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าบัตรคนจนทุกคนจะสามารถทำได้นะครับคุณจะต้องลงทะเบียนก่อนไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนน้ำประปาแล้วก็ลงทะเบียนไฟฟ้าเพื่อที่จะรับสิทธิ์นี้นะครับส่วนวิธีลงทะเบียนสตังค์ได้ทำคลิปวิดีโอให้แล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ท้ายคลิปวิดีโอพอช่วงท้ายคุณผู้ชมสามารถไปคลิกรับชมวิธีการลงทะเบียนได้สตังค์สอนแบบละเอียดเลยนะครับจะได้ รับเงินสดกันทั่วหน้าเนาะและนี่ก็คือข่าวสารการเงินนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมใครที่อยากติดตามแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงินและที่สำคัญอยากรู้ข่าวก่อนใครนะครับเกี่ยวกับการแจกเงินอย่าลืมกดกระดิ่งคุณจะไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินเป็นคนกลุ่มแรกในประเทศไทยกับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่ายและข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเจอกันข่าวหน้าเกี่ยวกับการแจกเงินนะครับอย่าเพิ่งหยุดคลิปวิดีโอนี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมไว้สิทธิประโยชน์ในการรับชมช่องนี้ช่อง satangmedia นี้นะครับเรามี3รายการด้วยกันนะครับ 1. รายการสาระแชร์ประชารัฐรายการนี้คุณจะได้รับรู้เกี่ยวกับการแจกเงินของรัฐบาลทุกโครงการรายการที่2ก็คือสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณถ้าหากว่าคุณไม่อยากเป็นหนี้นอกระบบถ้าหากว่าคุณอยากจะกู้เงินธนาคารใดธนาคารหนึ่งหรือแหล่งกู้เงินที่ดอกเบี้ยไม่สูงมากและผ่อนแบบสบายๆแบบถูกกฎหมายอย่าลืมติดตามรายการสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณนะครับและรายการที่3ครับคือรายการสาระแชร์หางานหาเงินรายการนี้ทำขึ้นเพื่อให้กับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังว่างงานอยู่หรือหากคนรอบตัวของคุณกำลังมองหางานสตางค์จะมีงานต่างๆที่เขาประกาศรับสมัครทั่วประเทศให้คุณได้รับทราบหากว่าตำแหน่งนั้นเป็นของคุณคุณจะมีโอกาสได้งานและได้เงินครับและนี่คือ3รายการที่จะช่วยให้คุณยิ่งดูยิ่งได้เงินอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia